ทำนายดวงสิ้นปี ประจำเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับบุคคลที่เกิดในปีขาลและปีเถาะ สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกครั้งในการพยากรณ์ดวงชะตา สำหรับในคลิปนี้เป็นคำทำนายดวงสิ้นปีในเดือนธันวาคม ก่อนที่จะเข้าสู่ศักราชใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ซึ่งบรรยากาศช่วงนี้จะเต็มไปด้วยความคึกคัก กระฉับกระเฉง มีชีวิตชีวา เพราะว่าปัญหาอุปสรรค เรื่องเลวร้ายต่างๆ กำลังจะคลี่คลาย หมดไป คนที่ปีชง ดวงไม่ดี จะชงมากชงน้อย ก็เตรียมพ้นเคราะห์กันได้สักทีครับ จากนี้จะมีสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่ และก็ต้องบอกว่าเดือนสุดท้ายของปีนี้ จะมีหลายคนดวงดีขึ้นครับ เกิดมีสิ่งดีๆเข้ามา มีข่าวดีที่รอคอย มีความสุขสมหวังกับหลายสิ่งหลายอย่าง ทั้งทางด้านการงาน การเงิน โชคลาภ ความสำเร็จ จะส่งผลกับดวงชะตาอย่างเด่นชัด ซึ่งจะมีเรื่องดีเรื่องร้ายอะไรบ้าง มีสิ่งใดที่ต้องระวัง ไปฟังรายละเอียดดวงกันเลยครับ ดวงชะตาส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเดือนธันวาคม สำหรับดวงคนที่เกิดปีขาล ในเดือนธันวาคมนี้เป็นเดือนที่สำคัญทีเดียวครับ เพราะเป็นเดือนของการหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆ อุปสรรคในชีวิต สิ่งที่มันเป็นปัญหาคาราคาซัง ปัญหาเก่าๆ จะถึงจุดที่มันจะคลี่คลาย จบลงด้วยตัวของมันเองครับ เราแทบไม่ต้องไปทำอะไรมันมาก เพราะทำมาเยอะแล้ว ทำแล้วก็ไม่ได้ดีขึ้น ก็ลองนั่งดูมันไป ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นครับ ดูมันจบลงด้วยตัวมันเอง เพราะมาถึงจุดสิ้นสุดในทุกปัญหา ทุกเหตุการณ์ มันจะจบลงเอง หมดทุกข์ หมดโศก พ้นเคราะห์กันเสียทีครับ ไม่ว่าคุณกำลังประสบปัญหาอะไรอยู่ก็ตาม จะหนักหนาสาหัสยังไง มันย่อมจะมีวันสิ้นสุดเสมอ เหมือนลมที่พัดผ่านมา แล้วก็ผ่านไป ตามคำสอนของพระพุทธองค์ที่ว่า สรรพสิ่งล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่มีอะไรยั่งยืน ถาวร คงทนตลอดไป เรื่องทุกข์ร้อน ความเศร้าหมอง เรื่องเครียดในใจ วันหนึ่งมันก็ย่อมได้รับการเยียวยา ได้รับการแก้ไข และก็จบลงด้วยดีครับ เดือนนี้ดวงชะตาจะรุ่งโรจน์ โดดเด่น และมีกำลังที่เข้มแข็ง มีกำลังที่จะขจัดปัญหา อุปสรรคให้หมดไปจากชีวิต เรื่องเลวร้าย ศัตรูหมู่มาร จะแพ้ภัยไปเอง ใครที่มีเรื่องหนักอกหนักใจ เดือนนี้จะมีข่าวดีครับ จะมีทางออกทางแก้ไข มีสิ่งดีๆเข้ามา ที่เป็นความหวัง มีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูล เปลี่ยนจากร้าย พลิกกลับมาเป็นดวงดีขึ้น อย่างเห็นได้ชัดในเดือนนี้ครับ เรียกว่าดวงเปิด ชะตาเปิด ให้หลุดพ้นจากทุกปัญหาอุปสรรค เรื่องเลวร้ายต่างๆมาได้ ต่อไปจากนี้จะมีสิ่งดีๆเข้ามา มีข่าวดี เรื่องดีงาม เรื่องมงคลเข้ามาให้เห็นกันมากขึ้นครับ จะเรียกว่าเดือนส่งท้ายปี จะเป็นเหมือนเดือนส่งท้ายความทุกข์โศกต่างๆ ให้มันจบลงในปีนี้ และก็เตรียมไปรับสิ่งดีๆ ในปีหน้าฟ้าใหม่ที่กำลังจะเข้ามา ปีใหม่ดวงสดใสกว่าที่เคยอย่างแน่นอนครับ ส่งท้ายปีนี้เตรียมสะเดาะเคราะห์ปลดเปลื้องเรื่องทุกข์ใจให้หมดสิ้น อย่าให้เหลือไปถึงปีหน้าครับ ใครมีปัญหากับใครก็ไปเคลียร์กันซะให้จบในปีนี้ครับ ใครทำอะไรผิดพลาดพลั้งไป ก็ให้อโหสิกรรมต่อกัน อย่าให้มีเรื่องบาดหมางใจกัน ข้ามไปถึงปีหน้าไม่ดีอย่างแน่นอนครับ อย่าให้สิ่งไม่ดีติดตัวไปถึงปีหน้า ควรสลัดมันทิ้งให้หมดในปีนี้ครับ เพื่อที่ปีหน้าจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีข่าวดี มีเรื่องมงคล มีแต่สิ่งดีงามเข้ามา ช่วงส่งท้ายปี คนส่วนใหญ่ก็มักจะไปเข้าวัดทำบุญ ถวายสังฆทาน ปล่อยชีวิตสัตว์ ปล่อยนกปล่อยปลา เป็นการสะเดาะเคราะห์ให้หมดทุกข์หมดโศก หมดโรคภัย รับปีหน้าฟ้าใหม่ที่จะมาถึง ก็เป็นสิ่งที่ดีครับ ผมก็ขอแนะนำเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง บางคนมีความทุกข์ใจ ก็มักจะชอบไปปล่อยนกปล่อยปลา ทำแล้วสบายใจ แต่กลับไปดูที่บ้าน ยังขังนกไว้ในกรงอยู่เลย แบบนี้จะได้บุญไหมล่ะครับ ถามว่าทำไมไม่ปล่อยไป บอกว่าซื้อมาแพง อยากเลี้ยงไว้ดูเล่น อืม แบบนี้มันขัดกันอยู่สักหน่อยนะครับ ธรรมชาติของนกมันชอบอยู่บนฟ้า มันชอบบินไปเรื่อยๆ อย่างอิสระ ถ้าไปกักขังมันไว้ในกรงแคบๆ มันจะขาดอิสระ เหมือนถูกกักขัง จองจำไม่ให้ไปไหน เราอาจจะทำบาปโดยไม่ตั้งใจก็ได้นะครับ ก็เป็นอันว่าช่วงส่งท้ายปีนี้ ดวงชะตาของคุณจะพ้นเคราะห์พ้นอุปสรรคกันแล้วนะครับ ปัญหาต่างๆ เรื่องทุกข์ใจจะคลี่คลายหมดไป ทิ้งไปกับปีเก่า เพื่อที่เตรียมจะไปพบกับสิ่งใหม่ๆ ในปีหน้า ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ ปีนี้ใครที่ไม่ค่อยจะมีความสุข หรือว่าเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์ แต่ส่วนใหญ่จะทุกข์ ก็จะได้พบกับความสุข ความสมหวัง เรื่องน่ายินดีต่างๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงส่งท้ายปีนี้ครับ ความสุขความสมหวังก็ยังรวมถึงด้านโชคลาภ ความโชคดีด้วยนะครับ ที่กำลังจะเกิดขึ้น ถ้าถามว่าดวงจะมีโชคมีลาภกับเขาบ้างไหม ก็บอกได้เลยครับ ว่าช่วงสิ้นปีนี้แหละ โชคลาภโดดเด่นที่สุดแล้ว โชคใหญ่ ลาภก้อนใหญ่ เงินก้อน เงินรางวัล ทรัพย์สิน สิ่งของมีราคา คุณมีโอกาสได้สูงทีเดียวครับ มันจะเกิดขึ้นแบบที่คุณอาจจะไม่คิดไม่ฝันมาก่อน เกิดขึ้นอย่างปาฏิหาริย์ เกิดแบบเกินความคาดหมาย ได้เกินกว่าที่คิดไว้ อะไรแบบนี้ครับ มันจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้แล้วครับ บางคนอาจจะถูกรางวัล บางคนอาจจะได้มรดกตกทอด บางคนอาจจะได้รางวัลตอบแทน ได้การอุปถัมภ์อุ้มชูจากผู้อื่น จะได้มากได้น้อย ก็สุดแท้แต่วาสนาของแต่ละคนนะครับ ขอบอกไว้กว้างๆเท่านี้ แต่ขอให้ได้กันทุกคนครับ เพราะดวงชะตาของคุณลำบากมามากในปีนี้ เรียกว่าหนักหนาสาหัสไม่แพ้ปีใด ก็ขอให้ได้เจอสิ่งดีๆกันบ้าง จะได้ลืมตาอ้าปากกันได้ ตั้งหลักตั้งตัวได้ ชีวิตมั่นคง มั่งคั่ง ในปีหน้าที่จะถึงนี้ครับ ส่วนเรื่องการเงิน สิ้นปีนี้ก็ต้องบอกว่าเงินสะพัดจริงๆครับ การเงินมันเริ่มจะดีมาได้ สองถึงสาม เดือนที่แล้วแล้วนะครับ เรียกว่ามีเงินเข้ามาเยอะ เหลือกินเหลือใช้มากกว่าช่วงครึ่งปีแรกซะอีก ถ้าคุณไม่ได้เอาเงินไปทำอะไร หรือไปเสียเงินเสียทองให้กับใคร ก็นับว่าการเงินเริ่มจะมั่นคงขึ้นแล้ว แต่ว่าเดือนนี้ก็จะมีเงินต่างๆทยอยเข้ามาอีก จะเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวกว่าช่วงเดือนก่อน เงินที่ได้จากรายได้หลัก เงินก้อนที่นอกเหนือจากการทำมาหากิน อาจจะเป็นเงินพิเศษ เงินรางวัล เงินจากโชคลาภที่จะเข้ามาสมทบอีกก้อน จึงเรียกว่าการเงินในเดือนส่งท้ายปีนี้ ไม่มีอะไรติดขัด ไม่ต้องห่วงเลยครับ มีเงินใช้จ่ายได้คล่องตัวทีเดียว บางคนอาจจะมีเงินก้อนมาใช้หนี้ใช้สินได้เยอะขึ้น หรือปิดจบได้ในปีนี้ครับ รวมถึงเงินจากการทำงาน จากการค้ากิจการ ก็จะได้เพิ่มขึ้นด้วย บางคนก็มีคนเอาเงินมาคืน จากที่ยืมไปนาน ก็รับเงินรับทรัพย์ เงินเข้าบัญชีกันรัวๆเลยครับ ในเดือนนี้ ส่วนทางด้านดวงการงาน ก็เป็นเดือนที่ภาพรวมการทำงานต่างๆ จะไม่ค่อยหนัก ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรให้ต้องกังวลมากครับ จะทำงานกันตามสบาย ทำบ้าง หยุดบ้าง ฉลองบ้าง สนุกสนานกันเป็นส่วนใหญ่ครับ แต่ระวังสำหรับคนที่มีงานค้าง ยังทำไม่เสร็จ งานหมักบ่มมานาน เดือนนี้ควรจะเร่งให้เสร็จก่อนหมดปี ไม่อย่างนั้นอาจจะมีปัญหาได้ ส่วนคนที่หวังเรื่องการโปรโมท เลื่อนขั้น โยกย้ายงาน ย้ายตำแหน่ง เกณฑ์ชะตาระยะนี้ มีดวงเคลื่อนย้ายงานสูงมากครับ อาจจะได้ย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง ไม่ได้นั่งอยู่ที่เดิมแล้วในปีนี้ครับ แปลว่าจะเกิดการโยกย้าย เปลี่ยนงาน เปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ใหม่ๆ รวมถึงได้รับการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ได้เงินเดือนขึ้นด้วย ก็ขอแสดงความยินดีครับ บางคนก็รู้ล่วงหน้ามาก่อนแล้ว แต่บางคนก็ลุ้นอยู่ในเดือนนี้ ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนครับ สิ้นปีนี้ไปจนถึงต้นปีหน้า ดวงการงานจะเกิดการโยกย้ายครั้งใหญ่ที่ไม่ค่อยได้เกิดขึ้นบ่อยๆ อาจจะโยกย้ายในองค์กรเดียวกัน ย้ายหน่วยงาน ย้ายสถานที่ทำงาน บางคนขอย้ายกลับบ้าน กลับภูมิลำเนา บางคนถูกสั่งย้ายไปปฏิบัติงานต่างจังหวัด ก็สุดแล้วแต่เหตุการณ์ของแต่ละคนครับ แต่คนที่เปลี่ยนจากงานประจำมาทำของตัวเอง ปีนี้จะเยอะกว่าปกติ เป็นการเปลี่ยนงานครั้งสำคัญ ใครที่เป็นลักษณะนี้ก็คิดพิจารณาให้ดีก่อนตัดสินใจครับ ส่วนบางคนดีหน่อย ออกจากงานเพราะเกษียณอายุพอดี ไม่ต้องตื่นแต่เช้าไปทำงานอีกแล้ว ก็สบายขึ้นครับ ส่วนจะสบายกาย แต่อาจไม่สบายใจ อันนี้ก็ว่ากันอีกทีครับ เดือนนี้ดวงมีเกณฑ์เคลื่อนที่เดินทางไกลชัดเจนครับ เริ่มกันตั้งแต่ต้นเดือนธันวา ก็เริ่มออกเดินทางกันแล้วครับ บางคนก็ไปท่องเที่ยว บางคนเตรียมกลับบ้าน กลับต่างจังหวัด กลับไปเยี่ยมพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ช่วงเทศกาลต่างๆ และก็ปีใหม่ ก็จะมีการเดินทางสัญจรกันคึกคักเป็นพิเศษครับ บางคนกลับต่างจังหวัดช่วงปีใหม่ แล้วก็กลับมาทำงานต่อ แต่บางคนอาจจะอยู่ยาว ตั้งใจกลับไปเลย ไปตั้งหลักที่บ้าน ที่ต่างจังหวัด จะยังไงก็ตาม ก็ขอให้เป็นสิ่งที่ดีครับ เกิดความโชคดี ความสำเร็จสมหวังตามที่ตั้งใจไว้ทุกประการครับ ดวงชะตาส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเดือนธันวาคม สำหรับดวงคนที่เกิดปีเถาะ เดือนธันวาคมเป็นเดือนที่คุณจะโชคดีมากเป็นพิเศษครับ เรียกว่าดวงดีที่สุดนับจากครึ่งปีหลังที่ผ่านมา บางคนบอกว่าจริงๆมันแย่มาทั้งปีแล้ว จะยังไงก็ตามครับ แต่ว่าเดือนนี้ดวงมันดีขึ้น ก็นับว่าคุณกำลังจะโชคดีแล้วครับ ที่ผ่านมาถึงจะดีบ้าง แย่บ้าง แต่ภาพรวมก็ยังไม่ได้เรียกว่าดีเด่นอะไรนัก แต่ว่าในเดือนส่งท้ายปีนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นของดวงชะตาที่มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ปรับฐานดวงใหม่ไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิม ในปีหน้าที่กำลังจะมาถึงนี้ครับ เรียกว่าเป็นสัญญาณของดวงที่กำลังจะเปลี่ยนแปลง ปรับตัวดีขึ้น ก็ต้องบอกข่าวดีกันเลยครับ ว่าปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นปีทองของคุณเลยทีเดียวครับ จะมีข่าวดีเกิดขึ้น เกิดเรื่องดีๆหลายอย่างในชีวิต เกิดลาภผลต่างๆนานา ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจ ก็ดวงดีกันแทบทุกด้านครับ ทั้งการงาน การเงิน โชคลาภ ความรัก ชีวิตความเป็นอยู่ ล้วนอยู่ในจุดที่ดีมากทีเดียวครับ อดใจรอกันอีกไม่นานครับ ส่วนในเดือนส่งท้ายปีนี้ สัญญาณของดวงที่เริ่มดีจะปรากฏขึ้นมาแล้วครับ และจะดีต่อเนื่องไปถึงปีหน้าเลยทีเดียว เดือนนี้ใครติดขัดเรื่องใด จะได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง โดยเฉพาะกับคนสูงอายุ คนแก่ หรือผู้ที่อาวุโสกว่า จะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องต่างๆ ให้ผ่านพ้นไปได้ในที่สุดครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องงาน ธุรกิจ การค้า หรือแม้กระทั่งเรื่องส่วนตัว ใครมีปัญหาด้านใดก็จะคลี่คลาย มีทางออก เพราะได้คนช่วยเหลืออย่างดีครับ และภาพรวมดวงชะตาเดือนนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรน่าห่วงเลยครับ ทุกอย่างทุกด้านล้วนเป็นไปในทางที่ดีขึ้น ปัญหาอุปสรรคในชีวิตก็แทบจะไม่มีให้เห็นเลยครับ เดือนนี้ เรียกว่าปลอดโปร่งโล่งใจ สิ่งรอบตัวต่างๆล้วนเป็นใจเข้าข้างคุณแทบทั้งสิ้นครับ ความรู้สึกมันจะเหมือนกับเมฆฝนที่มันเคยพัดกระหน่ำให้ต้องใช้ชีวิตยากลำบากมาหลายเดือน มาบัดนี้ได้ถูกลมพัดผ่านไปหมดสิ้น มองเห็นท้องฟ้าอันแจ่มใส อากาศดี ปลอดโปร่ง โล่งใจ อาการก็เป็นแบบเดียวกันครับ คือเดือนนี้คุณจะรู้สึกเบา สบายใจ โล่งใจในหลายๆเรื่องครับ ปัญหาต่างๆ ได้คลี่คลายจบลง มีทางออกทางแก้ ภาระหนัก เรื่องกังวลใจต่างๆ กำลังจะหมดไปในที่สุดครับ และมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นรอบด้าน ทั้งข่าวดี เรื่องน่ายินดี ความสำเร็จ สิ่งที่คิดที่หวังไว้ได้กลายเป็นจริง นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของดวงชะตาที่กำลังจะพ้นเคราะห์ พ้นอุปสรรคกันอย่างชัดเจน ดวงชะตามีกำลังที่เข้มแข็งขึ้น สามารถฟันฝ่าเรื่องเลวร้ายต่างๆ ไปได้อย่างไม่ยากเย็นนัก และจากจุดนี้ครับ ดวงก็จะดีวันดีคืน ต่อเนื่องไปจนถึงปี หกเก้า เลยทีเดียวครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ที่คุณกำลังจะโชคดี ได้พบเจอกับสิ่งดีๆ ที่กำลังจะเข้ามา และก็เป็นปีทองของคุณอีกปี ที่คุณไม่ควรพลาดครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เพราะว่าจุดนี้ดวงเปิด เตรียมตัวรับสิ่งดีๆ โอกาสใหม่ๆ ความสำเร็จที่จะมาในปีหน้าครับ ส่วนทางด้านโชคลาภเดือนนี้ก็เปลี่ยนจากดวงอับโชคกลายเป็นดวงมีโชคมากขึ้นครับ ซึ่งโชคลาภช่วงนี้ก็จะมาได้หลายรูปแบบด้วยกันครับขึ้นอยู่กับว่าใครจะหวังด้านใด ถ้าคุณหวังด้านการเสี่ยงโชคถูกรางวัลคุณมีโอกาสได้ลาภผลจากด้านนี้เป็นหลักครับ แต่หากคุณหวังโชคด้านอื่นอย่างเช่นการได้สิ่งของได้ทรัพย์สินได้เงินก้อนมาจากการที่มีคนหยิบยื่นให้จากการอุปถัมภ์ค้ำจุนจากมรดกตกทอดคุณก็มีโอกาสได้สมหวังเช่นกันครับในด้านนี้ เพราะว่าเดือนนี้ดวงจะมีลาภผลดีเป็นอันมากครับไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่ง เตรียมตัวรับเงินรับทรัพย์กันไว้ได้เลยครับรับรองไม่ผิดหวัง ถ้ามาดูทางด้านการเงินเดือนนี้ก็ยิ่งจะโชคดีเข้าไปใหญ่ครับให้เตรียมตัวกันไว้ให้ดีเลยครับเพราะเงินก้อนใหญ่กำลังจะพัดผ่านมาทางคุณไม่ทางใดก็ทางหนึ่งครับคุณมีโอกาสจะได้จับเงินก้อนใหญ่ที่จะมาจากหลายด้านด้วยกัน ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนด้วยนะครับว่าจะได้มากได้น้อยขนาดไหน แต่ก็รับรองว่าได้กันทุกคนครับ เดือนนี้คุณจะมีรายรับมากขึ้นเพิ่มขึ้นมากกว่าปกติหลายเท่า มาจากหลายช่องทางด้วยกันครับยกตัวอย่างเช่นจากโชคลาภตามที่บอกไปครับจากการงานกิจการการค้าการลงทุนจากความช่วยเหลืออุปถัมภ์ล้วนส่งผลให้การเงินในเดือนนี้ดีขึ้นแบบปิดหูปิดตา เงินทองเริ่มจะหลั่งไหลมาเทมาทางคุณมากขึ้นครับ หยิบจับอะไรก็เป็นได้เงินได้ทองทำมาค้าขึ้นมีกำไรดีมียอดขายปังส่งท้ายปีกันไปเลยทีเดียวครับ ส่วนคนทำงานประจำก็มีโอกาสจะได้เงินก้อนจากเงินโบนัสสิ้นปีรวมถึงยังมีโอกาสได้เงินก้อนพิเศษจากทางอื่นอีกด้วยครับ เช่นเงินค่าตอบแทนการปรับเงินเดือนขึ้น เงินรางวัลจากผลงานจากยอดขายค่าคอมมิชชั่น เรียกว่าในเดือนส่งท้ายปีนี้ฐานะการเงินจะมั่นคงมั่งคั่งขึ้นเป็นกองครับมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเพียบเหลือพอใช้หนี้ใช้สินให้หมดไปได้ หรืออย่างน้อยก็ช่วยทุเลาเบาบางลงไม่เป็นภาระหนักเหมือนที่แล้วแล้วมาครับ นับว่าดวงการเงินเดือนนี้ดีขึ้นแบบน่ายินดีครับรับเงินรับทรัพย์กันชื่นใจหายเหนื่อยกันไปเลยครับ เรามาดูเรื่องการงานกันอีกสักหน่อยครับ เดือนนี้ด้านการทำงานต่างๆเป็นไปด้วยความราบรื่นดีครับไม่มีเรื่องร้ายแรงอะไรให้ต้องกังวล เพียงแต่อย่ารีบเร่งจนเกินไปครับควรปล่อยให้มันเป็นไปตามระบบตามที่มันควรจะเป็น อย่าไปรีบไปเร่งไปลัดขั้นตอนพลิกแพลงฝืนดวงชะตามันมากเกินไปครับเพราะสิ่งที่หวังอาจจะไม่เป็นดังที่หวัง บางคนทำธุรกิจเห็นว่าช่วงปลายปีมียอดขายเยอะ อยากจะรวยเร็วๆจึงกระตุ้นยอดขายด้วยการลดแลกแจกแถมตัดราคาคู่แข่งแถมสั่งสต็อกสินค้าจำนวนมาก เท่านั้นยังไม่พอยังไปกู้เงินมาเพิ่มอีกหวังจะรวยในข้ามคืน แบบนี้มันเสี่ยงมากนะครับจะมีน้อยคนที่จะโชคดีตามที่หวัง แต่ถ้าพลาดขึ้นมาถึงกับเจ๊งกันได้เลยนะครับ อันนี้ก็ต้องระวัง แต่บางคนบอกว่ารู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง อยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือ การลงทุนมีความเสี่ยงเสมอ ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมของแต่ละคนนะครับ จะเสี่ยงได้แต่ต้องรู้วิธีป้องกันความเสี่ยงด้วยครับ ป้องกันความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้น ใครที่เคยเล่นหุ้น ก็คงจะรู้จังหวะการคัดลอสนะครับ ตัดขาดทุนก่อนที่มันจะเสียมากไปกว่านี้ แต่ถ้าจะให้ปลอดภัยนะครับ ทำไปตามปกติเหมือนที่เคยทำมา อาจจะเพิ่มสต็อกสินค้ามากขึ้นในช่วงปลายปี เพื่อเพิ่มยอดขาย ขายหมดแล้วก็หมดกัน ปิดร้านไปเที่ยวปีใหม่สบายใจ เอาเท่าที่ไหวก็น่าจะพอแล้วครับ ส่วนคนทำงานประจำก็มีโอกาสจะได้ข่าวดีเช่นกันครับ กับการเลื่อนขั้น ปรับตำแหน่ง เงินเดือนขึ้น ก็ขอแสดงความยินดีกันล่วงหน้าเลยครับ บางคนอาจจะไม่ได้เลื่อนตำแหน่ง แต่ได้ปรับเงินเดือนขึ้น ก็ถือว่าดีไม่แพ้กัน ได้ยังดีกว่าไม่ได้เลย จริงไหมครับ และช่วงส่งท้ายปีนี้ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่าน ให้หาเวลาไปทำบุญส่งท้ายปีกันครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว การทำบุญทำทานก็ง่ายๆครับ เช่นตื่นแต่เช้าไปใส่บาตรในวันขึ้นปีใหม่ ไปถวายสังฆทาน ปล่อยชีวิตสัตว์ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว หรือเจ้ากรรมนายเวร หรือใครจะสะดวกไปสวดมนต์ข้ามปี ก็เป็นสิริมงคลดีเช่นกันครับ ถือเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา เปิดดวงรับสิ่งดีๆ ในวันขึ้นปีใหม่ ก็ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกคนครับ และก็ขอให้การเดินทางต่างๆ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ เป็นไปอย่างราบรื่น แคล้วคลาด ปลอดภัย ปราศจากอุปสรรคอันตรายใดๆ เดินทางกันอย่างมีความสุข ขากลับก็ขอให้กลับถึงบ้าน โดยสวัสดิภาพกันทุกคนครับ และอย่าลืมดื่มไม่ขับ เมาแล้วก็อย่าขับรถครับ ส่วนใครที่ต้องขับรถเดินทางไกลๆ ก็ควรเตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมครับ พักผ่อนนอนหลับให้เต็มอิ่ม จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุครับ และท้ายนี้เราก็ดูดวงกันมาจนหมดปีกันอีกแล้วนะครับ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำลังจะผ่านพ้นไป คำทำนายต่างๆในแต่ละคลิปที่ผ่านมา มันอาจจะดีบ้าง แย่บ้าง ไม่ถูกใจใครไปบ้าง ถ่ายไม่ตรง ถ่ายไม่แม่นยังไง ก็อย่าถือสาหาความผู้จัดทำและก็ทีมงานเลยนะครับ เพราะเราตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่ ซึ่งคำทำนายทั้งหมดที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ หากเกิดความผิดพลาดประการใด ผู้จัดทำขอน้อมรับไว้แต่เพียงผู้เดียว และจะปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นต่อไปในปีหน้า คำพยากรณ์ทั้งหลายที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน หากได้ล่วงเกินใครไปบ้าง โปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่มีเวรมีกรรมต่อกัน และท้ายนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยในสากลโลก จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญ บริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง ชื่อเสียงเกียรติยศ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บ ไม่จน ปราศจากอุปสรรคอันตรายใดๆทั้งปวง ขอจงประกอบแต่คุณงามความดี อยู่ในศีลในธรรม เป็นที่รักของมนุษย์ สรรพสัตว์ และเทวดาทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ